มาถึงประเทศญี่ปุ่นทั้งทีกิจกรรมที่ไม่ควรจะพลาดเลยนะคะอย่างหนึ่งเลยเนี่ยอยากจะบอกว่านั่นก็คือแช่ออนเซ็นนั่นเองค่ะวันนี้นะคะพิมพาทุกคนมาแช่ออนเซ็นกันค่ะรวมถึงน้องเอริด้วยนะคะออนเซ็นอันนี้นะคะ
กิจ อย่าง นั่น แช่ วัน ค่ะ ออน
ชื่อว่า Solaniwa Onsen ที่โอซาก้านั่นเอง
โซ
Solaniwa Onsen นะคะออนเซ็นในสไตล์ดั้งเดิมของญี่ปุ่นใหญ่ที่สุดในแถบคันไซแต่งในสไตล์อาซูชิโมโมยามะซึ่งเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดยุคหนึ่งเลยทีเดียวในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมีชุดยูกาตะที่นี่นะคะเขาก็มียูกาตะให้ใส่เหมือนย้อนไปอยู่ในยุคซูชิโมโมยามะจะบอกว่าพิมพ์และน้องเอริชอบมากเพราะบรรยากาศดีมากๆสงบค่ะ
เป็น ที่ใหญ่ ตก ซึ่ง รุ่ง ประวัติ ที่ และ ชุด อายุ อยาก พิมพ์ ค่ะ เงียบ
โดยที่นี่นะคะเขาจำลองบรรยากาศของยุคซูชิโมโมยามะขึ้นตั้งแต่สมัยหนึ่งห้าเจ็ดสาม
อา เกิด หนึ่ง
ถึง หนึ่งหกศูนย์สามที่นี่นะคะเขามีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่แตกต่างกันถึง
ที่ ตาม ที่
เก้า แบบด้วยกันต่างกันไปตามแร่ธาตุที่อยู่ในแต่ละบ่อนั่นเองค่ะทั้งยังมีแบบให้เลือกแช่ทั้งแบบ outdoor indoor แร่ธาตุแต่ละบ่อล้วนมีคุณช่วยให้ผิวของเรานะสวยทั้งนั้นเลยนอกจากการแช่ออนเซ็นแล้วนะคะ
แตก ใน ค่ะ เอา แถม สรรพ นะคะ นอก ยังมีโซนสวยๆด้วย
โซนที่มันมีสวนสวยๆข้างนอก outdoor ของเขานะคะ
ค่ะ
ผ่อนคลายแบบเหมาะมากสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วยนะคะอ่ะที่กำลังมองหาที่พักใจในวันหยุดจะแนะนำ
แล้วก็ ใคร ผ่อนหย่อน พิมพ์อยาก
Solaniwa Onsen เลยค่ะรับรองว่าฟินสบายตัวพร้อมกับผิวสวยๆ
รับ กลับไป
สุขภาพดีอย่างแน่นอน